กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ก็พบพ้อกันคือเก่าครับฟลุ๊คตี้พาแซ่บครับมื้อนี้เราก็ได้เป็นเมนู หมกไข่ปลาครับหรือว่านึ่งไข่ปลาครับบ่ได้หมกครับ เป็นนึ่งไข่ปลาท้องปลาครับ ซื้อมา ก็ อยู่ตลาดครับเห็นโอ้พี่น้องครับเบิ่ง ไข่หน่วยใหญ่ๆ <laughs> มันไข่สองพวงครับ ใหญ่ๆเลยครับมาพี่น้องครับกับข้าวติ๊บใหญ่ครับมื้อนี้ น้ำจิ้ม อ๋อ น้ำจิ้มตำเองครับ มาเลยครับพี่น้องครับเป็น ลวกข่าเป็นลวกข่าอันนี้หนึ่งแตงครับพี่น้องครับนี่ผักลวกผัก กินกับพวกนึ่งปลา ผักแบบนี้มันจะกินกับพวกนึ่งปลาป่นปลาครับ นึ่งไข่ปลานะครับพี่น้องครับ ผักแบบนี้มันจะเข้ากันครับเราก็ได้ผักกาดหินมาพร้อม <laughs> มาเลย เดี๋ยว โอ้ นี่ครับ จะออกมันๆครับ เบิ่งครับพี่น้องครับ เนื้อแน่นครับเป็นไข่แน่น กินแบบนี้ครับแซ่บดีครับ กินแบบบ้านๆเฮาครับ ผักสมุนไพรมื้อนี้ก็เป็นปลาครับ มาเด้อครับพี่น้องครับ มาแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้ ผู้ใดมักเมนูแบบนี้ก็คอมเมนต์ได้เด้อครับ กินกับลวกหน่อข่าแบบนี้ครับโอ้สุดยอดครับ หอมกลิ่นข่าครับ เมนูแบบนี้ครับพี่น้องครับพื้นท้องปลาแล้วก็ไข่ปลา น้ำเต้าก็มีครับ สมชื่อบักน้ำครับ มาครับพี่น้องครับ มาแซ่บๆนำกันครับ กำลังแซ่บอยู่ครับ บ่ค่อยได้เว้าครับพี่น้องครับ <laughs> เมนูเนี่ย ท้องครับ อยู่ขาอ่อนครับพี่น้องครับ เป็น ส่วนมากนี่ผมได้กินครับ ข่านี่ส่วนมากจะเป็นต้มป่นปลาย้อนครับ ต้มป่นปลาย้อนครับพี่น้องครับ หรือปลาสังขวาสครับ มื้อแลงก็ว่าจะไปใส่อยู่ครับ เป็นปลาย้อน ปลาสังขวาสนี่ครับ ไปใส่อยู่ลุ่มบ้านครับ นะครับพี่น้องครับ เห็นเป็นสองพวงนี่นี่ บ่แม่นว่ามันจะอันนั้นเด้อพี่น้องครับ <laughs> มันจะ โอ้ แน่นอยู่เด้อครับ ผมว่าขนาดผมกินไปส่ำนี้หนึ่งครับ นี่ ไข่มันจะออกแน่นๆครับ ถ้ากินไปบ่มีแนวหล่อเลี้ยงมันจะฝืดครับ กับกินท้องไข่ปลา ผู้ใดมักมันๆคือผมนี่ แซ่บครับ กินปลายามใดนี่ผมสิมักแต่ส่วนท้องครับ แบบนี้ครับ ไข่จะแน่นครับ แบบนี้จะอิ่มเร็วครับพี่น้องครับ เนี่ย <laughs> หม่องนี้มันจะแก่ครับ หม่องปลายหม่องเพิ่นลอกนะครับ แต่ว่าส่วนกลางๆมันจะได้อยู่ ครับ <laughs> นี่ครับพี่น้องครับ อิ่ม โอ้ สุดยอดครับมื้อนี้ เป็นเมนูพื้นบ้านครับ กินง่ายๆ เมนูนี้ครับ กินแต่ขาอ่อนครับ <laughs> กะเฮากินบ่เบิด หรือว่าอิ่มครับพี่น้องครับ เฮากินบ่เบิดนี่ก็บ่ได้ว่าเอาถิ่มนะครับพี่น้องครับ เอาไปนึ่งใหม่ครับ แล้วก็เอามากิน บ่มีถิ่มครับ กับน้ำจิ้มกับแจ่ว ก็ไปกินได้ต่อครับ แต่ว่าไข่ของเขามันจะแน่นครับพี่น้องครับ ก็ดีอยู่ มีน้ำเต้าครับ มีน้ำเต้าซอยหล่อเลี้ยง <laughs> โอ้ มื้อนี้เป็นเมนูแซ่บอีกเมนูหนึ่งครับพี่น้องครับ กับลวกผัก กับบรรยากาศตอนเที่ยงครับ เที่ยงจะบ่าย กินข้าวเที่ยงครับ กินข้าวเที่ยง กินข้าวช่วงบ่ายๆ โอ้ แซ่บคือเก่าครับพี่น้องครับ เอามาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อครับพี่น้องครับ ฝากกดติดตามครับ ช่องฟลุ๊คตี้พาแซ่บก็ฝากไปติดตามนะครับ เพจ <laughs> ช่องฟลุ๊คตี้พาแซ่บครับพี่น้องครับ เฟซบุ๊กแฟนเพจครับ มื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับพี่น้องครับ คลิปหน้าจะเฮ็ดหยัง หรือว่าเฮาไปติดตาม หรือว่าผมสิใส่มองนี่ ผมก็สิเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงปลาย้อนอยู่ครับ เพื่อผมไปใส่ ผมก็จะเอามาลงช่องนี้นะครับพี่น้องครับ ช่องหากินแน่ครับ คลิปกินแน่ครับพี่น้องครับ กะอย่าว่ากันนะครับพี่น้องครับ เอา มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ